With you.
ครับวันนี้จะมาปลดแบนนะครับมา เฮ้ยมันปลดแบนไงนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่หาจริง App Data แล้วก็ไปลบไฟล์ มันกด D D L ลบได้ปะได้นี่หว่า อ่าปิด stream ก่อน เขาเรียกว่ามันเลียวอ่ะเพื่อน เออ ระดับกู YouTube ระดับล้าน sub เลยนะแล้วสตาร์ก็ซื้อที่ผมนะครับ ทัก ไม่อย่าอย่าอย่าหาทัก ดี เอ็ม ผมเลย ผมไม่ตอบหรอก ทักไอ้เฮียนี่มาครับ ไอ้ติดติดต่อ ดี เอ็ม ticket ไอ้เควินเนี่ยกับไอ้ HyPerKung มาครับ ถ้าทักผมมาผมขออนุญาตไม่ตอบนะ ขออนุญาตเมิน เรียววะเรียววะ นี่กูบอกแล้วกูเปิดร้านแล้วกูเปิดร้านคุณภาพไง มามันจะปลดได้ปะเนี่ย เฮ้ยถ้าปลดไม่ได้แบบขายหน้าจริงนะ ได้ละได้ละได้ละนี่ได้ละ โอเคครับ ก็คลิปวันนี้ก็จบแล้วนะครับ